สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเลิฟจะมาสอนวิธีลบโพสต์ในเพจทั้งหมดนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ต้องการลบโพสต์ที่เราเคยโพสต์ไปในเพจทั้งหมดนะคะ หรือว่าอยากจะ ลบทีละ เยอะๆทีละหลายหลายโพสต์นะคะวันนี้เราจะมีวิธีมาบอกกันนะคะ ขั้นแรกนะคะให้เพื่อนๆนะคะ เข้าไปที่เพจของเพื่อนๆก่อนเลยนะคะ ค่ะ อย่างในตัวอย่างนะคะ จะเป็นเพจโซพาวนะคะ เสื้อผ้าแฟชั่นนะคะ พอเวลาเพื่อนๆเข้ามาในเพจแล้วนะคะ ขั้นต่อไปนะคะ ให้ดูเมนูด้านบนนะคะ แล้วเลือกไปนะคะ ที่เพิ่มเติมค่ะ แล้วก็เลือก เครื่องมือการเผยแพร่นะคะ พอคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะ อยู่ในส่วนของหน้านี้แล้ว โพสต์ที่เคยเผยแพร่นะคะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็น โชว์ให้ดูทั้งหมดนะคะ ว่าโพสต์ที่เราเคยโพสต์ไปนะคะ ทั้งหมด อันนี้เลิฟจะเลื่อนให้ดูนะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็คลิกโพสต์ คลิกโพสต์ที่เพื่อนๆอยากจะลบนะคะ สามารถลบได้ทีละหลายๆโพสต์เลยนะคะ อยากลบกี่โพสต์ติ๊กไปค่ะ เมื่อติ๊กแล้วนะคะ ให้เลือก เมนูฝั่งขวาค่ะ การดำเนินการนะคะ คลิกลงมาค่ะ แล้วก็คลิกคำว่า ลบค่ะ มันก็จะถามว่าต้องการลบโพสต์ ใช่ไหม7 รายการ อันนี้เลิฟลอง ลบดูให้7รายการก่อนนะคะ แล้วก็กดลบค่ะ โพสต์ที่เราโพสต์ไว้นะคะ ก็ จะหายไปนะคะ มันจะมีในบางกรณีนะคะ ที่เพื่อนๆอาจจะลบเยอะๆ แล้วบางทีข้อมูลมันอาจจะรวนนะคะ อาจจะทำให้สามารถเหมือน เอ๊ะทำไมโพสต์ยังอยู่ refresh ใหม่ทำไมเหมือนโพสต์ยังอยู่ ให้เพื่อนๆนะคะ log out ออกจาก Facebook นะคะ แล้วก็ลองเข้าใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะเห็นว่าโพสต์ที่เรา ลบไปเนี่ย ก็ได้หายไปแล้วค่ะ โอเค วันนี้ก็ ประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการลบโพสต์ในเพจทั้งหมดค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามมาหลังไมค์ได้นะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ